ก็จากที่ผมดูในเว็บนะครับ หรือว่าผมดูผ่านๆนะครับ ผมก็ดูจากลักษณะเนาะคล้ายๆกับตัว 2018 ถึง 2022 นะครับ แต่พอมาดูใกล้ๆเลยนะเพื่อนๆต่างกันเยอะมาก สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่ร้านทรงเกษตรยนต์นะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูเวฟ125นะครับตัวใหม่โฉม 2023 นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัว top นะครับ เป็นสีแดงนะครับแดงเทาเนาะเดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้เห็นทุกสีนะครับ ว่าสีไหนสวยนะเผื่อใครสนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ ก็จากที่ผมดูในเว็บนะครับ หรือว่าผมดูผ่านๆนะครับ ผมก็ดูจากลักษณะเนาะคล้ายๆกับตัว 2018 ถึง 2022 นะครับ แต่พอมาดูใกล้ๆเลยนะเพื่อนๆต่างกันเยอะมากนะครับ รูปทรงดีไซน์นะครับ ถือว่าต่างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปไล่ดูครับว่ามันเป็นประมาณไหนเนาะ ก็จากที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ ขอบ 17 นะครับ ขนาดยางก็เป็นเบอร์ล้อหน้าเป็นเบอร์ 70/90 ขอบ 17 นะครับ เป็นยางวีลเบอร์นะล้อแม็กเป็น 5 ก้านนะครับ โช้คหน้าก็เป็นสี บรอนซ์และสีเทานะครับปั๊มเบรกก็ใช้ตัวเดิมนะครับปั๊มเบรกพวกนี้น่าจะใช้ตัวเดิมนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ สังเกตไหมครับ ตัวนี้เป็นไมล์ดิจิตอลแล้วนะ ไม่มี กระปุกไมล์แล้วนะครับ เพราะว่า Honda ทำเป็นไมล์ดิจิตอลมานะครับ ถามว่าใส่กับล้อแม็กตัว 2021 ของ V110 ได้ไหม ผมว่าน่าจะได้นะครับ ดูจากลักษณะแล้วนะครับ อะไรก็มาบังโคลนหน้านะ เป็นสีแดงนะครับ สีตัวรถเลยนะครับ พอไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าก็เป็น LED นะครับ พอไฟหน้าด้านบนเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ Honda ตรงนี้นะครับ เป็นสีดำตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับ น่าจะเป็นแปะนะ ถ้าไม่แปะก็ยึดน็อตด้านในนะครับ ตัวนี้ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นหลอด มีไส้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเป็นหลอดมีไส้นะครับ แล้วก็จะมี เหมือนกระจก นะครับ กระจายแสงมาด้านบนนะครับสองข้าง ไฟเลี้ยวก็หลอดมีไส้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ ฝาครอบด้านหน้านี่เป็นแบบชุบโครเมียมเหมือนโฉมเดิมเลยครับเหมือนโฉม 2018 ถึง 2022 เลยเนาะตัวนี้ บังลมด้านข้างนะครับ ก็ต้องบอกกันนะ จุดนี้นะครับที่เพื่อนๆหลายท่านนะครับตัวเก่าอะตัว LED ตัวเก่าครับ อาวานตัวเก่าที่เราเรียกกันนะเนาะ มันจะมีฝาปิดตรงนี้ที่ชอบดังนะครับ Honda แก้มาให้เรียบร้อยนะครับ จะเป็นฝาปิดตัวนี้มาให้นะครับสามารถถอดได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ย้ายนะครับ จุดของแบตเตอรี่นะครับมาไว้จุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูแล้วกันนะครับ เผื่อ ใครยังไม่เคยถอดนะครับลองถอดดู ย้ายจุดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะมีที่ วางขวดน้ำนะครับสามารถ วางขวดน้ำวางของได้นะครับ ถามว่าลึกไหมก็ลึกเหมือนกันนะครับอันนี้ผมเอาฝ่ามือลงไปนะ เกือบสุดข้อมือนะครับเกือบถึงข้อมือนะครับ โทรศัพท์ขวดน้ำน่าจะวางได้ บังลมตัวหลังตัวนี้เป็นสีเทานะครับหรือสีบอลนะครับ โอ้เพื่อนๆน็อตแน่นมาก ก็เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ แล้วก็ฝาครอบด้านข้างตัวหลังตัวนี้นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สติกเกอร์คำว่าเวฟตัวนี้เป็นแบบนูนนะครับแล้วตัวนี้เป็นแบบเรียบนะ 125i นะครับ ก็ จากที่ผมเห็นนะครับเพื่อนๆสวิงอาร์มนะครับเปลี่ยนใหม่นะ สวิงอาร์มตัวนี้น่าจะเหมือนกับเวฟ 110i นะครับ ฝาครอบนะครับโช้คเป็นสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้มาให้ด้วย จะมีการปรับตึงเซลล์นะครับการเติมลมนั่ง2คนเติมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ล้อหลังนะครับ เป็นล้อแม็กสีดำก็ขนาดยางก็เบอร์ 80 90 นะครับขอบ 17โอ้ตัวนี้ยางตัว top นะครับผมว่า ล้อแม็กน่าจะใช้กับ110ตัว 2021 ได้นะ ตัวที่เป็นดิจิตอลนะครับ สวิงอาร์ม สีบรอนซ์นะครับ ไล่ขึ้นมาด้านบนเนาะ ไฟท้ายนะครับตัวนี้เป็นหลอด LED นะครับแต่ไฟเลี้ยวเป็นหลอดมีไส้นะครับ เป็น LED แค่ไฟท้ายเท่านั้น จับหลังเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ถังน้ำมันก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆกล่องยูบ็อกเปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะครับกล่องยูบ็อกเปลี่ยนนะครับไม่เหมือนเดิม สามารถวางหมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันตัวนี้อยู่ 71.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ใต้เบาะก็จะมีสมุดรับประกันนะครับ เครื่องยนต์รับประกัน3ปีนะครับหัวฉีดรับประกัน5ปีนะครับ เบาะก็เป็นสีดำ ต้องบอกก่อนนะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้เพื่อนๆดู เหมือนรูปทรงดีไซน์นะคล้ายๆบล็อกเครื่องยนต์ตัว110นะครับ เล็กๆนะครับ ฝาครอบเล็กๆ หัวเครื่องเล็กๆนะครับ คือลดขนาดของ ลูกสูบนะครับ เพิ่มช่วงชักนะครับ ระบบเกียร์ก็เป็นระบบ4เกียร์วนนะครับ ระบายความร้อนด้วย อากาศนะครับ ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ ก็ใครใช้เวฟ110อยู่ก็น่าจะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตรงนี้มีช่องลมด้วยนะ เป็นช่องลมผ่านนะครับเพื่อนๆสามารถนี่ถามว่าใหญ่ไหมใหญ่นะ เอานิ้วแหย่ลงไปก็ทะลุได้นะครับ เราก็ไล่ที่กุญแจนะกุญแจก็เป็น ล็อกของชั้นเหมือนเดิมนะครับ ตัวท็อปตัวรองท็อปเหมือนกันสตาร์ทมีสตาร์ทมือนะครับ มีมาให้นะครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็ถามว่ารุ่นเริ่มต้นมายังมาแล้วนะครับ ตอนนี้ใครสนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ มาดูหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ก็จะมีบอก ความเร็วนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ก็คือถ้าไม่มีปุ่มกดนะครับ ผมบอกหลายครั้งแล้วครับว่าถ้ารถรุ่นไหนที่เป็นแบบดิจิตอลและไม่มีปุ่มกดนะครับ จะไม่มีนาฬิกานะครับ จะมีแค่บอก น้ำมันนะครับ บอกไฟเครื่องยนต์ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ประมาณนั้นเลย นี่ครับเพื่อนดูสวยไหม สีนี้ก็ถือว่าสวยเนาะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินดูรอบคันเลยครับ เป็นสีแดงเทานะครับ มันไม่เหมือนแดงทั่วไปที่ Honda ทำมานะ ตัวนี้ มันจะเป็นแดงออกไปทางดำๆนิดนึงนะครับ ออกเข้มๆนะครับ แต่สีมันเป็นสีเงานะครับ เงาวิ่งเลย นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาถ้าครบทุกสีเดี๋ยวผมจะถ่ายดูแล้วกันนะครับ เผื่อใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ นะครับตำแหน่งแบตเตอรี่นะครับ ย้ายจุดนะ ตัวนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะว่าอะไรแดงๆนะครับ เพราะว่าเห็นถ่ายไปหลายคลิปเพื่อนๆชอบถามว่าอันนี้คืออะไรครับสีแดงๆ เมื่อก่อนจะอยู่จุดนี้นะครับ ตัว LED นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ด้าน เพื่อนๆหม้อกรองย้ายอะ่ะ เมื่อก่อนตัว LED ตัวนี้ด้านหน้านะครับ ตัว LED ตัวเก่าจะอยู่ตรงนี้นะหม้อกรองนะครับ แต่ตัวนี้ย้ายลงมาข้างล่างนะครับ มาอยู่ด้านหน้าเหมือนตัว พวก 125 110เนาะ110ตัวเก่านะครับ 110i พวกเนี้ย จะอยู่จุดเดียวกันเลยนะครับ ย้ายอยู่มาไว้ด้านล่างเลยนะหม้อกรองนะครับ ก็คือสายลุยนะครับพวกลุยน้ำแบบสูงๆนะครับ ควรหลีกเลี่ยงนะครับไม่เหมือนตัวโฉม ตัว LED กับปลาวาฬนะครับเพราะว่าหม้อกรองอยู่จุดนี้นะครับเวลาเราลุยน้ำเราจะลุยได้เยอะนะครับท่วมท่อท่วมอะไรนะครับเราก็สามารถไปได้นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับย้ายมาอยู่จุดล่างนะเพื่อนๆไม่ต้องลุยนะ นี่นะครับหม้อกรองนะครับย้ายจุดด้วย นะครับเครื่องยนต์ คล้ายๆ 110i ครับหัวเครื่องนะครับคล้ายๆกันเลย พอหม้อกรองย้ายมาอยู่ด้านล่างนะครับจุดแบตเตอรี่ก็จะมาอยู่ ตรงนี้นะครับเหมือนอยู่จุดเหมือน Super Cub ครับ มันจะต้องเปิดตัวนี้ออกมานะครับเราก็จะเห็นแบตเตอรี่ ก็เดี๋ยวนะครับ เป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะติดไว้ก่อนนะครับแต่ผมถอดให้ดูนะครับว่า วิธีการถอดเปลี่ยน แบตเตอรี่นะครับทำยังไง โอเคนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยว มาทุกสีนะผมถ่ายจอดเทียบให้ดูนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม